ต้องกราบสวัสดียามเจ๊านะครับ อากาศเย็นหนาวขนาดเลย วันนี้ตรงกับวันหยุดวันเสาร์ที่ 29 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นะครับ ตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำ เดือน 3 หรือว่าเดือน 1 ใต้นะ วันนี้วันเสีย วันบ่าเก๊าบ่าเก่าเปิ้นว่าวันเตายี วันใส่เสีย ฟ้าตี๋แซง เสร็จสอง ต๋ามปฏิทินจันทรคติเหนือล้านนาไทยวันนี้นะครับผม ปะกั๋นยามเจ๊าๆ วันนี้มาอู้จ๋าปราศรัยกั๋นยามเจ๊าหน่อยนึ่ง แล้วมาใจ๋ผ่อไก่ผ่อหยังตวย นี่ก็ฟักไข่แล้วนะ <laughs> หลง สำหรับยามเจ๊าวันนี้อากาศเย็นดี หนึ่ง สอง อันนี้ห้าแก่น ห้าแก่น ยามเจ๊าวันนี้อากาศเย็นดี อากาศหนาว มาอู้จ๋าปราศรัยกั๋นยามเจ๊าๆ ตังใดอากาศหนาวกั๋นพ่อง ตังเพนี่อากาศหนาวกั๋นขนาดเลยละ อี่แม่นี่เปิ้นออกบ้านแต่เจ๊า เปิ้นว่านิ้วนี่จะเป๋นเกลียว ขออนุญาตใส่หมวกก่ำ หัวมันเย็น <laughs> น้ำเหมยน้ำหมอกเนี่ยมันจะลง น้ำจะหยดยามเจ๊าพะเนี่ย แสงแดดเริ่มมีแล้ว ใส่หมวกแล้วมันบ่ได้หันใบหน้า ต้องเข้าใก้หน่อย ผ่อแสงยามเจ๊า แดดก่ำลังออก แสงแดดก่ำลังมี น้ำหมอกน้ำเหมยลง ช่วงเนี้ยทุกพื้นที่จะมีน้ำหมอก น้ำเหมยจะลงนัก เจ๊ามาเนี่ยใบไม้เนี่ยจะเปียะหมดเลย เย็น อากาศจะเย็นขนาด มีเสื้อผ้าอย่าง ผ้าอุ่นผ้าอย่าง พยายามซ้อนหื้อมันหนาๆ เวลาเดินทางไปไหนก็ <laughs> ถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้จะต้องไปเจ๊า จะไปผ่อทะเลมงทะเลหมอกตี้ไหน จะไปก๋างตงก๋างเต็นท์นอนก็พกผ้าไปหนาๆ เอาผ้าหนาๆ ตั๋วใหญ่ๆ ไปนะ คลุมไปเถิงกะลองน่องปู๊นซ้ำดี สำหรับคนตี้เป๋นหืดเป๋นหอบ ช่วงนี้ก็จะแย่หน่อย เพราะอากาศมันเย็น เวลาหายใจ๋นะ จะยากหน่อยนึ่ง ลำบากหน่อยนึ่งนะ สำหรับคนตี้เป๋นหืดเป๋นหอบ เดี๋ยวจะปาออกไปหน้าบ้านกำนึ่งนะครับ เกี่ยเข้าไก่ก่อน กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก เอ้ย ตั๋วแม่สอง ตั๋วปู๊สาม ไก่น้อยตี้เหลือนี่เป๋นตั๋วปู๊ ตั๋วปู๊หมดเลยสองตั๋ว มาอู้จ๋าปราศรัยกั๋นต่อ <laughs> เกี่ยวข้าวไก่แล้ว จะรอตากแดดนะ แล้วก็แดดมันก็บ่ออกสักเตื้ออย่างใดอะ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ คาดว่าเวลาขวายๆ หน่อย น่าจะสัก 9 โมงนะครับ จะเข้าไปตี้น้ำดิบกำนึ่ง เนื่องจากปี้หนานเปิ้นได้แจ้งมา เปิ้นบอกว่าตี้บ้านน้ำดิบนะ น่าจะเป๋นในป่าหรือหยังสักอย่าง เปิ้นบอกหื้อเข้าไปติดต่อกับตางท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่บ้านน้ำดิบอะนะ เดี๋ยวจะเข้าไปหาท่านผู้ใหญ่สักกำนึ่ง ท่านผู้ใหญ่บ้านน้ำดิบ แล้วก็เข้าไปผ่อต้นไม้นะครับ ไม้ดิกเดียม คือสำหรับใผตี้ว่าตี้ลำปางก็มีอี้นะ แต่ก่อนมันมีตี้ต่างประเทศนะ แต่ว่าตี้ลำปางก็มี แต่ว่าอู้เถิงในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของเฮาเนี่ย มันก็มีอยู่ตี้นึ่ง สำหรับใผตี้ได้มาท่องเที่ยว ได้มาแอ่วชมทะเลหมอกอะหยังต่างๆ นะ ก็จะได้ฮู้ตี้นะ ว่าเข้าไปตี้ไหนตังใด หยังตังใด แล้วก็มันเป๋นไม้อย่างใด ไม้ดิกเดียมเนี่ย เปิ้นบอกว่ามันเป๋นไม้โบราณ ไม้ตี้มันดิ้นได้นะครับ ตี้คนไปลูบเก๊ามันนะ ลูบต้นมันนะ อยู่ดีๆ เฮาไปลูบ แล้วก็ใบไม้มันก็จะดิ้นดิดๆ ดิดๆ ดิดๆ อี้นะ มันบ่ใจ้ว่าต้นสวายเด็กๆๆ อี้บ่ใจ้นะ <laughs> สำหรับไม้ดิกเดียมนะ อันนี้ต้องขอขอบพระคุณปี้หนานนะครับ เปิ้นแจ้งมา เปิ้นว่ามีตี้น้ำดิบนะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดตี้ติดต๋ามนะครับ ก็จะได้ฮับชมข่าว แล้วก็จะได้ฮู้ว่า ไปตางน้ำดิบแล้วไปอย่างใดมาอย่างใด แล้วจะต้องไปแจ้งตี้ไหน เวลาเฮาไปรับชมอย่างต่างๆ เนี่ย เฮาจะต้องไปศึกษาก่อน มันก็อยู่ดีๆ เฮาก็อย่ามาประกาศเลยว่า เปิ้นมีตี้หั้นตี้นี่ แล้วก็เฮาบ่ได้ไปศึกษาว่าต้องเข้าไปติดต่ออย่างตี้ไหน มันอยู่ตังใด ป่าตี้ไหน หยังเปิ้นสงวนว่าหยังอย่างใด ในลักษณะประมาณไหน เฮาก็ต้องอู้ในรายละเอียดตั๋วนั้นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะไปเข้าไปเหียหน้อยนึ่ง แล้วก็อาศัยเหตุก๋ารณ์เนี้ย ไปเอาไม้ข้าวหลามตวย ช่วงเนี้ยมันเย็นก็จะมาเผาข้าวหลามตวยนะ เอาใส่บอกไม้แล้วก็จะเผาข้าวหลาม จะเอาไม้ข้าวหลามมาเผากิ๋นข้าวหลามสักหน่อยนึ่ง พอดีขอแก่นข้าวป้างปี้เปิ้นไว้ตี้ตังหมู่ 12 ปู๊น เปิ้นว่าเก็บไว้หื้ออี้นะ เดี๋ยวก็เลยบอกเปิ้นว่าเดี๋ยววันเผาจะเข้าไปเอาเน่ออะ เปิ้นเก็บไว้หื้อบ่เอาไว้หื้อบ่ฮู้ แล้วก็ได้เข้าไปผ่อก่อนนะครับผม ครับ สำหรับวันนี้ก็มาอู้จ๋าปราศรัยกั๋นยามเจ๊าๆ เอาข่าวเอาคราวเอาหยังมาอู้จ๋าปราศรัยกั๋น สำหรับจังหวัดตากบ้านเฮานะครับผม ตี้สถานที่ท่องเที่ยวอย่างต่างๆ แล้วก็ช่วงเนี้ยมันก็เป๋นป๋ายฝนต้นหนาว แล้วก็มันเป๋นช่วงบรรยากาศตี้ดีมากนะครับ ในปี๋ปี๋นึ่งวนเวียนมาบรรจบครบหน้าหนาว แล้วก็เป๋นบรรยากาศตี้ดี เป๋นป๋ายฝนต้นหนาว แล้วก็มีหมอกเหมยอะหยังลง บ่ใจ้ป๋ายฝนต้นหนาวละนะครับผม อันนี้มันเข้าหน้าหนาวแต๊ละ เพราะว่าถ้าป๋ายฝนต้นหนาวมันจะบ่ค่อยหนาวแต๊ๆ ไง แต่ว่าช่วงเนี้ย หรือว่าปี๋เนี้ยมันหนาวก่อนไง มันก็เลยก๋ายเป๋นป๋ายฝนต้นหนาว แล้วก็บรรยากาศอะหยังต่างๆ อะ มันดี แล้วก็ปี๋เนี้ยฝนมันตก พายุมันเข้านักอะหยังต่างๆ เนี่ย ฝนมันตกนัก กู้ปี๋เนี่ยเปิ้นได้สูบน้ำใส่นา อย่างปี๋ซืนเนี่ยเปิ้นได้สูบน้ำใส่นาเวลาไถนาอย่างต่างๆ เนี่ย ปี๋นี้เปิ้นบ่ต้องสูบเลย เพราะว่าน้ำมันนัก ต้องได้ขังน้ำออกแหมซ้ำ น้ำมันท่วม ปลูกแล้วปลูกแหมนะครับผม ก็เจอวิกฤตกั๋นไป ผ่านพ้นกั๋นไป แต่ละปี๋ แต่ละปี๋มันคนละอย่าง คนละอย่างกั๋นเนาะ บางปี๋ก็แล้ง บางปี๋ก็หนาวนัก บางปี๋ก็หนาวก่อน บางปี๋ก็เย็น โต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  อย่างว่าเนาะ สำหรับช่วงนี้ก็พยายามฮักษาสุขภาพ ฮักษาเนื้อฮักษาตั๋ว เน้นแต๊ๆ ละ เน้นฮักษาสุขภาพนี่นะ เพราะหยัง เพราะว่าถ้าเฮาบ่มีสุขภาพร่างกายตี้แข็งแรง เฮาจะไปจ้วยใผได้ เฮาจะไปตี้ไหน เฮาจะไปแอ่วตี้ไหน เฮาจะไปจ้วยเหลือใผ หรือว่าเฮาจะไปตางใดนั้นนะก็ไปยาก ถ้าสุขภาพเฮาบ่ค่อยแข็งแรง ป่วยออดๆ แอดๆ ก็พยายามฮักษาสุขภาพด้วยความเป๋นห่วงเป๋นใยจากกระผมปี้ Nan Neng นะครับ สำหรับยามเจ๊าวันนี้ก็ออกมาอู้จ๋าปราศรัยกั๋นนะ ในยามเจ๊าๆ เอาข่าวเอาคราวมาอู้กั๋นตวย แล้วก็ตะวานี่ก็เป๋นข่าวเรื่องทางสถานการณ์ชายแดนข้างๆ บ้านเฮานี่ก็มันเกิดขึ้นนะ ก็เอาข่าวเอาคราวเอาหยังมาอู้กั๋นมาฝากกั๋น บางคนบางท่านเปิ้นก็เมาทำงาน เปิ้นบ่ใจ้ฮู้เรื่องเนาะ อยู่ในโรงงานดังเขาลงโค้งข้างอย่างต่างๆ เนี่ย เปิ้นก็จะบ่ค่อยฮู้เรื่อง แล้วก็เฮาก็เอาข่าวเอาคราวอะหยังมาบอกกั๋น มาอู้จ๋าปราศรัยกั๋น บางทีมันก็มีข่าวภาคใต้ ข่าวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างต่างๆ เนี่ย ตี้เปิ้นได้ออกมาต๋ามสื่อโซเชียลอย่างต่างๆ บางทีข่าวตางเพอะ มันก็มีเหตุก๋ารณ์อย่างต่างๆ เกิดขึ้นเหมือนกั๋น ก็ในฐานะคนอำเภอแม่สอด หรือว่าอยู่ในจังหวัดตากก็นำเสนอไปนะครับ สำหรับท่านใดตี้เข้ามาผ่อก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านตี้เข้ามามีส่วนร่วมกู้หัวตั๋วคน เข้ามาร่วมเป๋นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋ในทุกๆ คลิป บ่ว่าจะเป๋นคอมเมนต์ไหนๆ หรือว่าก๋านมีส่วนร่วมกู้อย่าง บ่ว่าจะเป๋นก๋านกดไลก์กดแชร์อย่างต่างๆ เดี๋ยวขออนุญาตวางถ้วยก่อนนะครับ ต้องขออำนวยอวยชัยหื้อทุกท่านนั้น จงแคล้วคลาดปลอดภัย หิมะก๊ะขึ้น โชคดีมีเงินใจ๊ ถูกเลขถูกหวย เจริญในหน้าตี้ก๋านงาน เจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าตี้ก๋านงาน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ และภาสการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจ๋ ใผตี้มีสุขอยู่แล้ว ขอหื้อสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ใผตี้มีตุ๊กข์ ขอหื้อตุ๊กข์นั้นจงมลายหายไปหมดสิ้น เหลือแต่สุข จงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตั๋วคน ครับผม ปี้ Nan Neng ต้องล่ำลากู้คนไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวแดดก็ออกละ เฮาก็จะอุ่นๆ กั๋นสักกำ ไปก็ไปขวายๆ หน้อยนะครับ เวลาสัก 9 โมงนะครับ ไปปะกั๋นในคลิปหน้านะครับผม กราบสวัสดีครับ